รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง สี่ สิงหาคมนะในสัปดาห์นี้เนี่ยก็เรียกว่าเปลี่ยนเดือนใหม่แล้วและมีเหตุการณ์สำคัญตั้งแต่ต้นเดือนเลยคือตั้งแต่วันที่ สอง สิงหาคม ดาวพระศุกร์เสิร์ช เสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับจะมีกำลังมากเลยแล้วดาวพระศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาพฤษภชาวลัคนาตุลเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาเมษและลัคนากันนะฉะนั้นพอดาวพระศุกร์นี้เดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากพอมีกำลังมากปุ๊บมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปทุกๆลัคนาเลยและยิ่งสำคัญกว่านั้นนะครับดาวจันทร์ในสัปดาห์นี้โดดเด่นมากทีเดียวมีกำลังมากเพราะในทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวจันทร์ถือเป็นดาวสำคัญมากนะเป็นดิถีที่สำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาด้วยซ้ำนะครับดาวจันทร์สัปดาห์นี้เนี่ย ตั้งแต่ตำแหน่งอุจจาวิราช แล้วก็ไปเป็นตำแหน่งมหาอุดเป็นตำแหน่งอุจจาภิมุขแล้วก็มาเป็นเกษตรโอ้โหโดดเด่นมากๆนะซึ่งดาวจันทร์ก็เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนากรกฎเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนามิถุนนะซึ่งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากนะครับ
ไขรหัสชีวิต พลิกชะตารวยด้วยเลขบัตรประชาชน ศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูง ที่จะช่วยไขความลับ และแก้ไขปัญหาเคลียร์ให้ตรงจุด ช่วยให้คุณมองเห็นอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้อย่างแม่นยำ เราต้องยอมรับว่าปัญหาที่ต้องพบเจอในปัจจุบันเกิดจากกรรมที่กระทำมาในอดีต แล้วจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถร่วงรู้กรรมในอดีตชาติ และแก้ไขให้ตรงจุด เพื่อการอโหสิกรรม ล่วงรู้อดีต เพื่อแก้ไขปัจจุบัน และวางแผนอนาคตใหม่ สู่เส้นทางที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ไขรหัสลับจากจักรวาล ตรวจแก้ไขกรรมในอดีตชาติ ด้วยศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงกับอาจารย์กฤษณะ สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว
ลัคนากรกฎชาวกรกฎนะ ดาวจันทร์เดินดีมีกำลังมากในสัปดาห์นี้ จะเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตาเลยเกิดโอกาสเกิดความสำเร็จเกิดสิ่งดีๆในการงานการเงินดวงชะตาจะมีกำลังสูงสุดนะเกิดโอกาสความสำเร็จมีโชคลาภทางการเงินด้วยแล้วก็จะมีมิตรสหายมาช่วยสนับสนุนเกื้อกูลโดดเด่นมากทีเดียวนะครับ ลัคนาเมษชาวลัคนาเมษนะสัปดาห์นี้ถือว่าได้จ่ายเงินนะชาวเมษเนี่ยนะจะมีทรัพย์เข้ามาบางคนได้จ่ายเงินไปซื้อของไปซื้อทรัพย์ตามที่ปรารถนาได้ทำอะไรเพื่ออนาคตบางคนมีหน้าที่มีภารกิจที่ต้องทำแต่ทำไปแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับลัคนาพิจิกชาวลัคนาพิจิกเนี่ยนะถือว่าสัปดาห์นี้ ได้พักฟื้นเต็มกำลังและจะมีข่าวดีทั้งการเงินการงานจะมีสิ่งดีๆรอบตัวมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะบางคนได้มีคู่ค้าคู่เจรจามีหุ้นส่วนหรือมีโอกาสดีนะการงานการเงินนะเรียกได้ว่าสัปดาห์นี้ก็คือโอกาสดีมาถึงแล้วนะครับลัคนามิถุนชาวลัคนามิถุนเนี่ยนะสัปดาห์นี้จะเป็นไปในลักษณะค่อยเป็นค่อยไป การเติบโต จะค่อยๆดำเนินไปบางคนอยู่ในช่วงเจรจาบางคนอยู่ในช่วงฟักตัวบางคนอยู่ในช่วงเริ่มต้นพวกนี้นะครับก็ให้อดทนทำไปตั้งใจทำไปตามแผนของตัวเองนะแล้วจะดีขึ้นแน่นอนนะครับลัคนากัน ชาวลัคนากันนะสัปดาห์นี้ เรียกว่าจะมีโอกาสดีมากมายเช่นเดียวกันทั้งการงานทั้งการเงินเพียงแต่ว่าจะมีรายจ่ายเยอะหน่อยแล้วก็มีความสุขความสบายใจนะมีการวางแผนอนาคตที่ดีนะมีโอกาสดีๆมากมายเพราะว่าดาวพระศุกร์อ่ะเป็นเจ้าเรือนการเงินโคจรเข้าสู่เรือนวินาศเสิร์ชด้วยนะมันอาจจะต้องจ่ายเยอะต้องทำอะไรเยอะนะก็ประหยัดกันเข้าไว้นะครับลัคนามีนชาวลัคนามีนนะสัปดาห์นี้เรื่องสำคัญเลย ระวังปัญหาสุขภาพนะชาวมีนนะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังจะขึ้นรถจะเดินจะทำอะไรให้พักผ่อนให้เพียงพอด้วยระวังปัญหาสุขภาพส่วนเรื่องการงานการงานการเงินก็ดำเนินไปในทิศทางที่ดีตามแผนของตัวเองนะเพียงแต่ว่าต้องระวังสุขภาพเท่านั้นเองนะครับลัคนาธนูชาวธนูนะสัปดาห์นี้โดดเด่นมากเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงโชคชาวลัคนาธนูใครยังไม่ได้เสี่ยงโชครีบไปเสี่ยงโชคไปหาตัวเลขให้เรียบร้อยเลยนะมีโอกาสเสี่ยงโชคสำเร็จเพียงแต่ว่าได้มายังได้ไม่สุดนะคำว่าได้ไม่สุดหมายถึงว่าสมมติเราตั้งใจจะเป็นรางวัลใหญ่เลยมันอาจจะเป็นรางวัลไม่ใหญ่ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรอย่างนี้นะยังไม่ค่อยสุดๆนะแต่ถือว่าระดับชีวิตก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับลัคนาพฤษภชาวลัคนาพฤษภนะครับดาวประจำตัวก็คือดาวพระศุกร์ในสัปดาห์นี้ตั้งแต่ต้นเดือนเลยดาวพระศุกร์เสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากนะจะส่งผลให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ย มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานมากขึ้นมีภารกิจที่ต้องทำมากขึ้นมีสิ่งที่ต้องจัดการและจะส่งผลดีนะครับพอไปทำไปจัดการจะทำให้เรามีเครดิตมากขึ้นด้วยในสัปดาห์นี้นะครับลัคนาตุล ชาวลัคนาตุลเนี่ยนะสัปดาห์นี้ เปลี่ยนแล้วจะดีนะถ้าทำอะไรอยู่แล้วมันติดขัดมันล่าช้าให้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนคู่ค้าคู่เจรจาเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่นอนอย่างเงี้ยนะ จะเกิดผลดีเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคด้วยนะให้ลองเสี่ยงโชคดูแล้วลองทำอะไรก็ปรับเปลี่ยนดูนะครับลัคนามังกรชาวลัคนามังกรสัปดาห์นี้มีความโดดเด่นเรื่องโชคลาภเช่นเดียวกันมีโอกาสได้เสี่ยงโชคมีโอกาสได้เริ่มต้นและมีโอกาสดีๆจากการเปลี่ยนแปลง เช่นถ้าเราดีลงานในช่องทางนี้นะดีลแล้วเออมันไม่สำเร็จสักทีเปลี่ยนช่องทางนะมันจะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนามากขึ้นและให้ระมัดระวังบริวารรอบตัวเจ็บป่วยนะลูกเจ็บป่วยพ่อแม่เจ็บป่วยอะไรอย่างนี้นะเออระวังบริวารรอบตัวนะครับ ดูดวงครึ่งปีหลังกับอาจารย์กฤษณะดาวเสาร์ประธานแห่งความบาปเคราะห์ประธานแห่งความเหนื่อยยากทุกข์ระทมจะเดินถอยหลังสี่เดือนตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสี่พฤศจิกายนจะใช้โอกาสนี้ยังไงให้เดินให้ถูกทางแก้ไขปัญหาอุปสรรคช่วงชิงจังหวะและโอกาสให้รอดพ้นจากอุปสรรคความเหนื่อยยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้รุ่งเรือง และดาวพฤหัสประธานแห่งความดีงามความสุขความเจริญของชีวิตจะเริ่มเดินถอยหลังตั้งแต่สามตุลาคมถึงสิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดจะปรับตัวอย่างไรให้เกิดผลกับดวงชะตาแบบก้าวกระโดดตรวจดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำทุกปัญหามีทางออกอย่ารอช้าอย่าปล่อยให้ปัญหารุกลามใหญ่โตจนแก้ไม่ได้ ดูดวงครึ่งปีหลังกับอาจารย์กฤษณะ ลัคนาสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์นะสัปดาห์นี้โดดเด่นมากเลยดาวดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรมากุมลัคนาเลยจะมีข่าวดีเรื่องการงานการเจรจาจะสำเร็จสมปรารถนา นะเพราะดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการงานด้วยเข้ามากุมลัคนาเลยนะจะส่งผลดีมากเลยเรื่องการงานนะมิตรสหายก็จะกั้วกูลบางคนได้เซ็นสัญญาบางคนได้ทำอะไรเกี่ยวข้องกับงานสมปรารถนานะซึ่งตรงเนี้ยอดทนอีกนิดเดียวนะจะสมปรารถนาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่สัปดาห์นี้คือเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับลัคนากุม ชาวลัคนากุมนะสัปดาห์นี้ถือว่าโล่งใจสบายใจตั้งแต่ต้นเดือนดาวพระศุกร์มีการเสิร์ชย้ายราศีนะพอเสิร์ชแล้วจะส่งผลดีนะในเรื่องของความโล่งใจความสบายใจแล้วก็มีตัวช่วยทันเวลาบางคนกำลังลุ้นอยู่จะทันเวลานี้ไหมจะได้เงินทันไหมเพื่อต้องไปใช้จ่ายต้องอะไรต่างๆนานาปรากฏว่าโชคดีทันเวลาแล้วก็มีโชคมีลาภมาด้วยมีโชคจากการเสี่ยงโชคด้วยนะครับใครยังไม่ได้เสี่ยงโชคก็ไปลองเสี่ยงโชคกันดูนะครับ
ขอเรียนเชิญคณะศิษย์ของอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม และผู้ศรัทธาในบรมครูหลวงปู่โลกอุดร บรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด เข้าร่วมพิธีไหว้ครู บูชาครู ครอบครูประจำปีที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบเอ็ด เพื่อแสดงความเคารพครู บูชาครู ผู้ซึ่งมีเมตตาอบรมสั่งสอน ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่ศิษย์ทุกคน ให้ศิษย์เป็นผู้มีวิชาความรู้ ดำรงตนอยู่ในคุณงามความดี นำพาตนเองและครอบครัว สู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ตามประสงค์ เข้าร่วมพิธีครอบครูประสิทธิกำลังครู ครูโหร ครูยัน ครูมนต์คาถา ครูสมาธิ ครูกรรมฐาน คุ้มครองป้องกันให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองสมปรารถนา ร่วมน้อมรำลึกถึงคุณูปการของบรมครู ที่ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทำรงไว้ซึ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาสืบไป สนใจร่วมพิธีไหว้ครู ครอบครูประจำปี หรือร่วมบุญงานพิธีและเครื่องบวงสรวง ติดต่อลงทะเบียนได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว
ฤกษ์มงคลนะครับอาจารย์ทำไว้ให้แล้วนะเตรียมไว้ให้หมดเลยใครอยากจะดูฤกษ์มงคลประจำเดือนอยู่ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต เตรียมไว้ให้ประจำเดือนไม่ว่าจะเป็นฤกษ์ออกรถนะฤกษ์ลงเสาเอกเสาโท ฤกษ์สู่ขอฤกษ์มั่นฤกษ์สมัครงานฤกษ์อะไรต่างๆเตรียมไว้ให้หมดแล้วฤกษ์บูชานะฤกษ์เข้าบ้านขึ้นบ้านใหม่ฤกษ์ปลุกมหายันมนตาเก้านะนะปลุกมหายันวัตถุมงคลต่างๆมีไว้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์นะครับก็ไปดูกันได้นะ